เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้เรามีเกม Minecraft ช่วงรีวิว add-on นั่นเองก็จะมารีวิว add-on ที่ขุดไอ้พวกเนี้ย หายไปหมดเลยก็ประมาณว่าแบบ เนี่ยโอเคมาฟังรายละเอียดก่อนก็อันดับหนึ่งก็คือ ขวานเนี่ยเราไม่สามารถใช้ขวานไม้ในการ ตัดไม้ทีเดียวหมดได้ แต่เราสามารถใช้ตั้งแต่ขวานหินขึ้นไปได้นะฮะ ส่วน pickaxe เนี่ยเราจะใช้ตั้งแต่ pickaxe อันแรกเลยก็ได้นะฮะ โอเค ไปลุยเลย เราจะเอา netherite ก่อนเลย เพราะว่าเรา ขี้เกียจรีวิวโอเค มาต่อไปเหล็ก ซึ่งวิธีการทุบเนี่ย ถ้าเรายืนทุบเนี่ยมันจะไม่ได้นะ มันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเรานั่งทุบ มันจะหายหมดอย่างนี้นะ ต่อไปเหล็ก เอ้ยไม่ใช่สิ มันเป็นทอง นี่ เพชร lapis redstone แล้วก็ถ่าน ตามด้วย copper emerald แล้วก็แร่จากนรก ทองจากนรก แล้วก็แร่ netherite ที่แข็งแกร่งที่สุดภายในเกม นะครับ ต่อไปแร่เหล็กใหม่ที่มันติดกับหินอะไรสักอย่างนี่แหละ ทองครับ เพชร lapis redstone emerald ฮะ เหมือน emerald นี้จะไม่ได้นะครับผมก็ เสียใจ โอเคมาไปต่อไปที่ถ่านนะครับ ไม่รู้ว่าถ่านจะได้ไหม อู้ว้าวต่อไป copper ก็ได้นะครับ โอเค เก็บของก่อน แม่เก็บนานด้วยเนี่ย ไม่นานมาก เอาละครับ ต่อไปเราจะมาลองกับขวาน Netherite กันดูนะครับผม ก็เลยเราขอเก็บก่อน เดี๋ยวมันเกะกะตัว เก็บไปเก็บไปเก็บไป ต่อไปเป็นเรื่องของขวานนะครับ แล้วจะ pickaxe มาทำไมล่ะ โอเค ต่อไปเป็น ต้นโอ๊กนะครับ นี่ก็ย่อตัดหายหมดเลย ก็จะเป็นต้นสนหรือเปล่า น่าใช่ต่อไปไม้ birch ต้นมันเป็น jungle อะ ต่อไปก็ savanna ใช่หรือเปล่า ไม่เป็น savanna นะ โอเค ต้นมันค่อนข้างตัดยาก นิดนึง เพราะมันไม่ใช่ต้นตรงๆ ต่อไปนี่เป็นต้น น่าจะเป็นไม้ spruce หรือเปล่า หรือ dark oak ผมไม่รู้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่น มันคือ dark oak โอเค dark oak ต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของ ไม้ที่มีชื่อว่าต้นสนโอ้ไม่ มืดหน่อยนะครับ นี่หายหมดเลยอุ๊ย ผมไม่ชอบเสียงนั้น ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของป่า jungle นะฮะต้นสูงๆเลย ก็ ใช้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ชีวิตรอดได้ เอาไว้ เอาชีวิตรอดนะ เป็น addon ที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับ คนที่อยากจะเอาชีวิตรอดได้เยอะเลย ซึ่งถ้า mod ตัวนี้ทำออกมาแล้วแบบ เอาใบไม้ออกไปด้วยมันผมบอกเลยนะ มันจะแบบมันจะโคตร โคตรดี นะครับผม ก็ทำแค่นี้ก็ดีแล้วแหละ นะ ดีขึ้นเยอะเลยกับ mod นี้นะครับสำหรับใครที่อยากเอาชีวิตรอดก็ได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แต่เพียงเท่านี้